ตั้งแต่เช้าของวันที่ สิบสี่ เมษายนนะคะตำบลนาโคกได้จัดงานสืบสานประเพณีสงกรานต์เริ่มต้นด้วยการแห่หลวงพ่อสัมฤทธิ์ออกจากวิหารแล้วขึ้นรถแห่ไปตามถนนในชุมชนต่างๆทั้ง หก หมู่บ้านของตำบลนาโคกโดยเริ่มออกจากวัดตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีและกลับมาถึงวัดในเวลา สิบห้านาฬิกาโดยตลอดทั้งสองข้างทางนั้นนะคะก็มีประชาชนมาร่วมสรงน้ำหลวงพ่อสัมฤทธิ์กันอย่างเนืองแน่นและเมื่อแห่องค์หลวงพ่อสัมฤทธิ์กลับมาถึงวัดนาโคกก็ได้มีการแห่รอบวิหารอีกสามรอบก่อนที่จะอัญเชิญองค์หลวงพ่อสัมฤทธิ์กลับเข้าสู่วิหารและทำพิธีทางศาสนาซึ่งพิธีวันนี้ก็มีประชาชนมาร่วมงานกันอย่างเนืองแน่นซึ่งนำโดยนายราชศักดิ์มากสัมพันธ์นายกอบตนาโคกนายทองโปรดกลิ่นนินสอบจสมุทรสาครกำนันผู้ใหญ่บ้านของตำบลนาโคกรวมทั้งชาวชุมชนและเมื่อเสร็จสิ้นการทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ได้มีการรดน้ำขอพรจากผู้สูงอายุจบท้ายด้วยการเล่นน้ำสงกรานต์กันอย่างคึกคักสนุกสนานที่บริเวณหน้าวัดนาโคกค่ะ สนับสนุนโดย เอ็ม ซี FiberNet เน็ตบ้านเริ่มต้น สองร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เร็วแรงได้ใจ พร้อมทีมบริการหลังการขาย